สวัสดีครับ ผมคุณมีรักดินครับ วันนี้ขออนุญาตชี้แจงและ แจ้งข่าวบอกเล่าเรื่องต่างๆสำหรับ SIAM S1 Classic นะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะลองนะครับ ลิ้มลองรสชาติว่าที่คุยกันนักคุยกันหนาว่าหวานหอมระมุนกลิ่นเสมือนน้ำผึ้งไวละอ่อนนั้น เป็นอย่างไร มีบริการเพิ่มเติมซับสำหรับท่านที่อยู่พื้นที่ห่างไกลออกไป ก็จัดส่งได้ กี่ขวดก็ส่งได้นะครับ ด้วยวิธีการ packing แบบ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ คือ โฟม เป็น packing ตัวนอก แล้วห่อขวดด้วย bubble อีกครั้งหนึ่ง เพื่อกันกระแทกนะครับ สำหรับการส่งในกรณีนี้เนี่ยก็ส่งในราคาขวดละ 40 บาทเท่านั้นครับ แต่การขายปลีกทั่วไปอยู่ที่ 45 บาทนะครับท่าน ส่วนค่าใช้จ่ายในการส่งคิดตามจริงครับนะก็ท่านที่สนใจและอยู่พื้นที่ห่างไกล อยากจะลอง ลิ้มรสชาติดูก็ติดต่อมาได้ครับที่เบอร์ด้านล่างนะทั้งน้านีเองนะครับ แล้วก็ผมเองก็สามารถพูดคุยให้ข้อมูลเพิ่มเติม เมื่อท่านได้ลองลิ้มลองรสชาติดูแล้ว ถูกอกถูกใจชอบและพอใจสนใจอยากจะต่อยอดธุรกิจกับเกษตรรักดิน ก็ติดต่อขอซื้อสัมปทานได้ครับสำหรับสัมปทานนี้เนี่ยเรากำหนดกันไว้แค่ 200 สัมปทานภายในปี 2563 นี้ โดยอำเภอละ 1 สัมปทานเท่านั้นครับ ท่านที่สนใจก็ลองตรวจสอบ กันดูก่อนว่าอำเภอที่ท่านสนใจเนี่ยมีผู้อื่นจับจองซื้อสัมปทานไปแล้วหรือยัง เพราะกรณีซ้ำเนี่ยเราเองก็จะไม่อนุญาตการซื้อเพิ่มเติมสำหรับคนที่ซื้อภายหลัง ให้สิทธิ์สำหรับคนที่ซื้อก่อนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสทางธุรกิจกรณีนี้เนี่ยท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้ นอกจาก SIAM S1 Classic ที่ส่งสู่ตลาดณเวลานี้แล้ว คนที่ซื้อสัมปทานแล้วเมื่อเรามีสินค้าตัวใหม่ออกมา คือเบียร์อินทผลัมนะครับ คือเหล้าขาวอินทผลัมนะครับ และ S500 เครื่องดื่มชูกำลัง ก็จะส่งเข้าสู่สัมปทานเช่นเดียวกัน โดยที่ท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีก เอาสินค้าใหม่เข้าไปขายในสัมปทานที่ท่านซื้อได้ เพื่อให้โอกาสทางธุรกิจขยายและเติบโตต่อไป ท่านที่สนใจ แวะมาพูดคุยโทรสอบถามกันได้ ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ